ค่ะกลับมาต่อกันนะคะ อันนี้ เราจะเย็บ ประมาณ13เซนติเมตรนะคะ นี่แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าการที่ใช้ใบตองที่ขนาด ไม่เท่ากันมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เวลาเราทำตรงนี้เราบิดเหรียญนิดนึงแล้วเราก็โค้ง นี้นะคะ ก็แทงเข็มขึ้น แล้วก็ย้อน เราใช้ด้ายเส้นคู่นะคะ เวลาเย็บตอนเริ่มต้นลืมบอก นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ประมาณ50ใบนะคะ ฉีกใบตองประมาณ50ใบ50ชิ้นไม่ใช่50ใบ นะคะ อันนี้ถ้าก็เป็นขนาดเดียวกันเนี่ยมันจะง่าย นะคะ นี่นะ ถ้าสังเกตนะ จะเห็นว่ามันมีอยู่ช่วงที่ใช้ใบตองที่ขนาดไม่เท่ากัน อันนี้นะคะ นี่นะ ไปเลย เสร็จแล้วนี่เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ตรงช่วงนี้เห็นไหมคะ ตรงช่วงนี้ทำตำหนิไว้ นะคะ อันนี้คือใบตองที่ขนาดมันเล็กกว่า เวลาถ้าเราไม่ใช้ใบตองต้นฉบับฉีก เห็นไหมคะ มันเล็กกว่า1นิ้ว เห็นไหมคะ เนี่ย มันเล็กกว่า1นิ้ว ทีนี้เวลาเรามาเข้า เห็นไหมคะ มันจะทำให้ลายเนี่ย มันผิดเพี้ยนไปนิดนึง เห็นไหมคะ ตรงนี้ อันนี้ลองทำให้ดูนะคะ ถ้าเราทำเสมอกันตรงนี้ลายเขาก็จะเสมอกัน เห็นไหมคะ ลายเขาจะเสมอ อันนี้คือเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ทีนี้เราก็จะประกอบนะคะ อันนี้โฟมนี่ขนาด3นิ้วนะคะ กว้าง3นิ้วนะคะ ตัดโฟมกว้าง3นิ้วนะคะ เป็นวงกลม อันนี้เราก็จะได้ขนาดนี้ หรือจะเล็กกว่าก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ขนาดนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราจะทำเป็นตัวกระทง เราก็ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ เราจะตัดด้ายออกตรงนี้นะคะ ตัดด้ายออกก่อน นะ เพื่อที่จะนะคะ สวม ตัวนี้ นะคะ เข้าข้างหลังนี้นะคะ นี่ เราตัดด้ายออกสวมตัวปลายแหลมๆนี่สอดเข้าด้านหลัง ตัวแรกนะคะ นี่นะ กดลง โค้ง จับปึ๊บ ได้ไหมคะ เสร็จแล้วด้ายที่เรายังไม่ตัดเนี่ย นะ ย้ายขึ้นมาข้างบนนี้ นะคะ เย็บกลับมา เย็บให้กระทงติดกันเลยนะคะ เย็บย้ำลงมาแต่ละกลีบนะคะ ย้ำลงมา อันนี้คือวิธีการ เสร็จแล้วก็ตัดได้ เนี่ยค่ะเราก็จะได้กระทงนะคะตัวนี้ ข้อดีของคือตัวนี้เราจะงุ้มปากลงได้อย่างนี้เห็นไหมคะปากเนี่ยเราจะงุ้มลงไปได้ เท่าที่เราต้องการจนชิดจนตัวเนี้ยมันชิดนะคะอันนี้เดี๋ยวเราใส่นี้ไว้ข้างใน เห็นไหมคะอันนี้เขาก็จะบานออกโดยอัตโนมัตินะคะ นะคะอันนี้ก็จะพอดี อันนี้เรางุ้มเข้าไปได้อีกนะคะเนี่ยถ้าเราจะงุ้มนะคะ เห็นนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกลีบตัวนี้นะคะ กลีบผกาซ้อนตัวนี้ที่จะติดนะคะ